สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ NOKYUNGKIT Channel บังหน้ามิดเลย <laughs> ก็วันเนี้ยก็จะมารีวิวว่าเราอะไปสัมภาษณ์มาเป็นยังไงบ้างโดนคำถามอะไรกันไปบ้างเนาะ คนแรกเลยก็คือดิฉันเองไปกันทั้งหมด สี่ คนก็คือโดนคนแรกเลยเออ
สัมภาษณ์วันแรก
ใช่สัมภาษณ์วันแรก
ของเราทั้งหมด
สี่คน
เออคือสัมภาษณ์เป็นคนแรก
สี่คนตอนแรกที่เราเข้าไปเขาก็แบบเชิญค่ะขอพาสปอร์ตหน่อย เราก็โอเค ยื่นให้เสร็จแล้วก็ถามว่าอยากได้อีกอันหนึ่งไหมเขาบอกว่าเอาไว้ก่อนแล้วก็ถามว่าไป intern ไปทำอะไร เราก็เลยบอกว่าเราไปทำ front เราไปทำที่โรงแรมนี้นี่นี้เป็นเวลาเท่าไหร่เสร็จเราก็บอกว่าหลังจากที่เราเสร็จเราก็จะกลับมาที่ไทยแล้วเราก็จะสมัคร position อันนี้ที่โรงแรมนี้ที่ไทยแลนด์คือเราระบุไปเลย คือเราแบบค่อนข้างแบบอธิบายไปเลยไงว่าเราจะทำอะไรบ้างต่อจากนั้น
เขาจะได้ไม่ต้องถามต่อใช่ไหม
ใช่เขาจะได้ไม่ต้องถามต่อพยายามแบบตอบให้ครบในคำถามเดียว
ตอบให้ครบ
อืม
ประมาณนั้นเลยเสร็จนางก็พิมพ์แล้วก็ถามว่าไปนานเท่าไหร่ เราก็บอกว่าไปนานหนึ่งปี
ทำความสะอาด
แม่บ้านทำความสะอาด <laughs> ก็คือเราก็บอกว่าเราไปนานหนึ่งปี เราอ่ะจะได้ไปเรียนรู้อะไรบ้าง ก็คือเราจะมี training plan เขาจะมี training plan มาให้เราใช่ไหมเราก็ยกจากในนั้นอะออกมา
มาตอบ
อืม นั่นแหละ
ยกยกเลย
เราก็ไม่ต้องจำแต่คือเราแค่ต้องรู้ว่าเราอะต้องไป train อะไรบ้าง
ใช่ต้องเข้าใจอะไรบ้าง ใช่ เออ ต้องเข้าใจว่าเราจะไปทำอะไรบ้าง เราก็บอกว่าเราไปทำโอเปร่า เราไปทำนู่นนี่ เราเสร็จแล้วอ่ะ ได้ในส่วน system ตรงนี้มากๆ มันก็จะง่ายต่อการแบบ apply งานที่ไทย เราก็บอกเขาไปอย่างนี้
อืม
แล้วเราก็ยังย้ำนะว่าแบบเราจะกลับมาสมัครที่โรงงาน เอ้ย ไม่ใช่
โรงแรม
โรงแรม
<laughs> เป็นสาวโรงงานแล้วหนึ่ง
สาวโรงงาน
เป็นสาวโรงงาน เราจะกลับมาสมัครงานที่โรงแรมชื่อนี้ position นี้ เราก็บอกเขาไปอย่างนี้เลย ก็ถามว่าคุณเคยไปต่างประเทศไหมเราก็บอกว่าเคย เราเคยไปสวีเดน อินเดีย ฮ่องกง นางก็กำลังพิมพ์ แล้วเราก็แบบเหมือนมันมีdead air ก็เลยแบบไม่ได้ เราก็เลยอธิบายว่าเนี่ยหมดเนี่ยฉันไปเที่ยวหมดเลยนะ แต่สวีเดนอ่ะ ฉันไปมาสองครั้ง เพราะว่าน้าฉันอยู่ที่นู่นเขาก็แบบ
อืม
ว้าวน้าอยู่ที่นู่นเหรอ เออ ก็เลยบอกว่าใช่แบบน้าอยู่นู่น แล้วเวลานั้นนางก็กลับมาไทย แล้วก็กลับไปสวีเดนเขาก็ไปไปกลับกลับแบบนี้แหละ แล้วฉันก็เลยมีโอกาสได้แบบไป visit น้าแต่นางก็พยักหน้านางก็พิมพ์ต่อแล้วก็ถามว่าจบมาเมื่อไหร่ เราก็เลยบอกว่าจบมา this year August this year ก็คือปีสองพัน
ยี่สิบเอ็ด
สองพันยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดหรอ
นี่นี่สองพันยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
อ้าวหมื่น <laughs> นั่นแหละแล้วก็แบบเออ
นั่นแหละ
ก็คือบอกว่าจบ August this year เขาก็เลยแล้วก็บอกว่าจบ บี บี เอ Hotel Management Second Class Honor ก็ว่าไปแล้วก็
นี่เกียรตินิยมอันดับสองนะจ๊ะ
อืมต้องขอหน่อย เดี๋ยวเขาไม่เชื่อว่าเรียนได้ <laughs> แล้วก็ แล้วก็เสร็จเอ่อก็บอกว่าเรียนที่มหาลัยอะไรก็แค่นั้น เสร็จแล้วนางก็แบบโอเค ยื่นสมุดสีขาวมาให้แล้วบอกว่าเอาไปอ่านก่อนไปอเมริกานะคือตอนนั้นแบบดีใจมากแต่แบบต้องเก็บอาการเอาไว้แบบอย่าให้มันดูดีใจเกินไปก็เลยโอ้แล้วก็เสร็จแล้ว
อืม
thank you and have a nice day แล้วก็เดินออกไปเลยจ้า เสร็จแล้วมีแค่นี้เอง
เยี่ยม ก็คือสรุปก็คือผ่านแบบฉลุยต่อไปใครดี
เย่ใช่ไปเลย เธอรอเลยอะเลือกไป
ตามไงตามวัน
อ่าตามก็คือวันถัดไปก็คือเป็นเราเองนะคะ เราสามวันที่สิบเจ็ดแบบหลังนกยูงหนึ่งวันอะไรเงี้ย
อืมใช่ ต่อกันเลย
พอเข้าไปอ่ะ มันเปิดสองช่อง มันมีช่องผู้หญิงผมยาวกับผู้ชายหัวโล้น ผู้ชายหัวโล้นเนี่ยเขาบอกว่าแบบมันยากมากอะไรเงี้ย เขาจะแบบ ถามอะไรแปลกๆที่แบบไม่เกี่ยวกันอะไรอย่างงี้แล้วสรุปคือเราก็ได้ผู้ชายหัวโล้นเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยอันนึงอันนึงลืมบอกลืมบอกว่าอันนี้ได้ของผู้หญิงนะผู้หญิงผมยาวโอเคอะต่อโอเคได้หัวโล้น
อ่ะ อืม อ่าแล้วพอเสร็จพอเข้าไปตรงช่องปุ๊บ แล้วก็บอกว่าแบบ good morning แบบมา applying for เจ วัน visa เพื่อที่จะไป internship program แล้วก็เราก็แบบพูดไปว่า for one year แล้วพอเสร็จเขาก็บอกว่าขอดู transcript ใช่ไหม ก็เลยบอกว่าอ่ะก็ยื่นให้ แล้วเขาก็แบบเปิดดูเอกสารทุกอย่างเลยที่แบบเกี่ยวกับใบจบใบเกรดอะไรเงี้ย เพราะว่าแม็กติดไปด้วยกัน แล้วเขาก็ถามว่าทำไมถึงอยากไปเป็น intern ที่อเมริกา ก็เลยบอกว่าคืออยากเข้าใจทุกอย่างแบบในส่วนของ operation ของ front office อะไรเงี้ย เพราะว่าแบบตอนที่กลับมาจากเหมือนถ้ากลับมาประเทศไทยอ่ะอยากจะ apply เป็น
อือฮึ
supervisor
อืม
ในส่วนของ front office นะคะ แล้วก็แบบถ้าสมมติว่าเรามีประสบการณ์ในการทำงานที่อเมริกาหนึ่งปีอ่ะเราก็จะสามารถได้เป็น supervisor ได้เลยเมื่อเราแบบกลับไปอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราอ่ะไม่ได้ไม่ได้มาทำงานที่อเมริกา เราก็จะแบบใช้เวลา สามถึงสี่ ปีในการเป็น supervisor พอเสร็จปุ๊บเขาก็ถามว่าแบบแล้วตอนที่ทำ internship นี่แบบในประเทศไทยอ่ะได้ทำอะไรมาบ้าง ก็เลยบอกว่าแบบทำสาม department เป็นแบบแม่บ้าน housekeeping แล้วก็ เอฟ แอนด์ บี แล้วก็ front office นะคะ แล้วแบบเราก็แบบ
การเล่น
รู้สึกว่าเราอ่ะชอบแบบ front office มากที่สุดอะไรอย่างนี้ แล้วพอเสร็จเขาก็ถามว่าแล้วแบบ you ทำอะไรใน front office ใช่ไหม ก็เลยบอกว่าแบบ check in check out แล้วก็แบบ serve welcome drink แล้วก็แบบ make payment อะไรประมาณนี้ แล้วก็แบบส่งแขกที่ห้อง แล้วพอเสร็จกำลังจะพูดต่อเขาก็แบบแทรกขึ้นมาว่าแบบแล้วมี plan หลังจากที่แบบจบโครงการอ่ะจะทำอะไรอะไรอย่างนี้ ก็เลยบอกว่าถ้าจบโครงการอ่ะจะแบบกลับมาที่ประเทศไทย แล้วก็จะมีคุณสมบัติที่แบบพร้อมที่จะสมัครเป็น supervisor ของโรงแรมนี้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 อะไรอย่างนี้ แล้วพอเสร็จเขาก็แบบให้หยุดแล้วก็พิมพ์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 ไปในคอมด้วยแบบ รู้สึกแบบ
ใจแบบ
ใจไม่ดี
เออ
ใจไม่ดีแล้ว
ใจไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันจะเป็นอะไรหรือเปล่าสักพักเขาก็ยื่นสมุดเล่มขาวมาให้
เริ่มละเริ่มละ
แล้วก็แบบบอกว่าอันเนี้ยเป็นกฎสิทธิแบบในที่เราอ่ะควรจะได้รับในอเมริกาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบให้ไปอ่านเออเดี๋ยวจะแบบส่งพาสปอร์ตคืนไปให้ในแบบห้าถึงเจ็ดวัน thank you อะไรอย่างเงี้ยพอเสร็จก็คือจบค่ะ
เออ
แต่คือแบบคนก่อนหน้าที่สัมภาษณ์กับคนหัวโล้นอ่ะก็คือเขาอ่ะไม่ผ่านสองคนเลยก็คือรู้สึกแบบ
แล้วก็
ใจเต้นแบบแรงมากเพราะว่าแบบ
ถามแล้วว่าตอนนั้นแบบเห็นเห็นป่าว่าแบบทำไมเขาถึงไม่ผ่านแบบ
เออ เห็นเพราะว่าแบบเขาอะพูดไม่ค่อยแบบเสียงไม่ค่อยดังแล้วก็ตอบไม่ค่อยได้
อ่าฮะ อ๋อแบบตะกุกตะกักอ่ะมันเลยแบบไม่ผ่าน
อืม ใช่เหมือนแบบ เราต้องมั่นใจในตัวเอง
คือแบบตอบไปเลย
ถึงแม้ว่าใจเราจะเต้นแรงเราก็ต้องแบบทำตัวแบบ confident
เออแต่คือถึงถ้าเราไม่เข้าใจเราก็ถามเขาแบบ
อืม
pardon
ใช่
can you repeat อะไรก็ว่าไปเขาก็เออเขาก็ใช่เขาไม่ว่าอะไร
เขาก็ไม่ว่า เราแค่ต้องตอบให้ตรงคำถามที่เขาถาม
เออประมาณนั้นอ่ะต่อต่อต่อของแป้งเลย
ต่อค่ะ
คนที่สามก็คือสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเลย
เรียงกันเลย
อืมเรียงกัน
อืมก็วันนั้นไปได้คนหัวโล้นเหมือนกันเพราะว่า
อืม
อืม
คือตอนแรกอะรอแบบอยากได้ผู้หญิงมาก
เออเหมือนกันตอนแรก
เพราะว่าหัวโล้นเหมือน
ตัวเต็ง
ของคนก่อนหน้ามันก็ไม่ผ่านแล้วเขาก็แบบเดินไปคุยอะไรเงี้ยก็คือแบบอยากได้ผู้หญิงสรุปได้พอดีก็แบบ
หัวโล้นจ้า
นั่นแหละ
เชิญครับก็ไปเลยจ้าเขาก็
เออ
ขอพาสปอร์ตก็ให้พาสปอร์ตไปแล้วเขาก็ขอทรานสคริปต์ก่อนเลยอย่างแรกก็เออคนนี้เหมือน
อืมเหมือนกันเลย
วันนี้ดูถอทรานสคริปต์บ่อยก็
แบบน่าจะขอดู
ดูเกรด
เตรียมกันไปดีๆนะ
ประมาณนั้นเออแล้วก็เลยให้ไปแล้วเขาก็ถามว่าแบบเพิ่งจบ August this year ใช่ไหมอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าเออใช่แล้วเขาก็เหมือนให้เล่าประสบการณ์การฝึกงานหรือ Can you tell about your your
อืม เราเจอเหมือนกันเลยนะนะ
อืม
internship ก็นี่ก็ไม่แน่ใจว่าหมายถึง internship ที่จะไปหรือว่าที่ผ่านมาแล้วก็เลยถามว่าแบบ in Thailand ใช่ไหมอะไรเงี้ยเขาบอกว่าใช่เออก็บอกไปว่า
อืม
ปีแรกฝึกแม่บ้านปีที่สองฝึกครัวปีสามฝึก Lazada อะไรเงี้ยตอนแรกเขาถามก่อนว่าทำอะไรที่ Lazada ก็แบบเล่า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 ไป
อืม
แล้วก็ถามว่าแล้วตอนเนี้ยทำอะไรอยู่เพราะว่าเรียนจบมาแล้วก็เลยแบบว่าเออก็ยังทำโปรโมทของให้
อืม
Lazada นู่นนี่อะไรเงี้ยเขาก็ถามว่าอ้าวแล้วจะออกจากที่นี่ทำไมล่ะทำไมไม่ทำต่อแบบจะไปทำไมอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าเออทำแค่รอระหว่างทำเรื่องที่จะไป internship เฉยๆไม่ได้แบบว่าเป็นพนักงานเต็มตัวเหมือนเขาก็ยังงงๆว่าทำงานอะไรแบบงานนี้คืออะไรอ่ะมันคือแบบ
ยังไม่ get
เออก็เลยถามเขาว่าเอออยากดูรูปไหม เขาก็แบบได้นี่ก็เลยเอารูปให้เขาดู เขาก็ถามว่ากลับมาจะทำอะไร ก็เลยบอกว่ากลับมาจะสมัครเป็น manager ที่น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 ี้โรงแรมนี้อะไรเงี้ยเขาก็แบบอ๋อโอเคโรงแรมนี้โอเคแล้วเขาก็พิมพ์พิมพ์แล้วก็หยิบใบให้ผ่าน
อืม ผ่านเลย
ใบสีขาว
ใช่ใบสีขาว
ที่เป็นสมุดเล่มขาวนะคะไม่ใช่ใบสีขาวที่
เออเออใบสีขาว
ใบสีขาวที่ไม่ผ่านนะ
ไม่ใช่ใบดี เอสสองศูนย์หนึ่งเก้านะไม่ใช่นะแบบถ้าเขาส่งมาไม่ได้
เออเขาแบบเออทุกอย่างเรียบร้อยดีนะอย่างนี้แล้วก็อันนี้ให้ก็แบบ Have a nice day ค่ะ
จบค่ะก็คือทุกคนผ่านนะคะ
แย่ผ่านหมดเลยแล้วก็มีเพื่อนอีกคนนึงคือสัมใกล้บินมาก
วันที่สองสองวันที่สองแล้วเราอ่ะบิน
สอง เออเขาสั่งวันที่สองแล้วเรา
บินวันที่เก้า
วันที่เก้า
บินวันที่เก้าทุกคนแล้วก็คือแบบหายก็คือแบบทุกคนต้อง confident ไว้ก็จะแบบผ่านไปได้ด้วยดี
ใช่ มั่นใจเราต้องมั่นใจในตัวเองเพราะว่า
ไม่เหมือนที่ได้ยินว่าคนหัวโล้นแบบว่ายากแต่เท่าที่ดูคือเหมือนถ้าเขาก็ถามแต่ถ้าตอบได้
เราก็ไม่ได้แบบจี้จุดอะไรอย่างเงี้
อืม
เออคือถ้าถามแล้วตอบได้ก็จบ
ยเราแค่ต้องตอบควบคุมเอ้ยครอบคลุม
อืม
เออ
ก็คือพยายามตอบให้มันแบบครบในทีเดียวเขาจะได้ไม่ถามเราเยอะประมาณนั้นก็ลองเตรียมความพร้อมให้กันแบบดีๆนะ
ใช่ ใช่ถาม แต่ว่าบอกไว้ก่อนเลยว่าเราอะไม่ต้องเข้าไปอยู่ในกลุ่มสัมภาษณ์วีซ่ารีวิวสัมภาษณ์วีซ่าอเมริกาโน่นนี่นั่นเราไม่ต้องไม่ต้อง
รีวิวอะไรอย่างงี้
หรือแบบ
เข้าไปเราแค่แบบเอาเตรียมคำตอบของเราไปก็พอเพ่ราะว่าถ้าเรายิ่งอ่านเยอะอะเราก็จะยิ่งแบบ
เออ ใช
จิตตก
เฮ้ยคนนี้ไม่ผ่านอีกแล้วอะทำไมไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเครียดไปเอง
ทำไมอ่ะเราจะผ่านไหมอ่ะเราก็เครียดไปด้วยเออ
มันก็จะทำให้เราอะแบบไม่มั่นใจในวันที่เราอะไปสอบสัมภาษณ์นะคะ
โอเคแล้วก็ชีวิตเราจะเป็นยังไงต่อก็อย่าลืมติดตามนะคะ
หนึ่งปี
ตามที่ช่อง NOKYUNGKIT นะคะ
ใช่ค่ะNOKYUNGKIT Channel
แต่ว่าตอนนี้เราก็มาอยู่แบบเกือบเดือนแล้ว
จะลังจะสิ้นปีแล้วแต่คลิปน่าจะได้อัพแบบ
ปีหน้า
ปีหน้าเพราะว่าตัดหนึ่งคลิปคือเดือนหนึ่ง
ร้องไห้ ตัดเออเออใช้เวลานานไม่ว่างอะงานมันวุ่นนะทุกคน โอเคถ้าอย่างนั้นไปพวกเราก็ไปกันดีกว่า
ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย